ยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้เงินออกรถ0 บาทเลยนะครับหลักๆแล้วคนจะซื้อรถนะครับไม่มีอะไรมากหนึ่งเลยกลัวรถมีชนหนักพลิกคว่ำผมรับประกันโครงสร้างรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับมีใบเซอร์รับประกันเลย2เลยคือกลัวรถพังซื้อไปซ่อมไปนะครับเดี๋ยวต้องผ่อนรถอีกต้องเสียค่าซ่อมรถอีกนะครับซื้อไปซ่อมไปผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้1 ปี 10,000 โลนะครับรถเสียคือซ่อมฟรีเลย ค้าขายออนไลน์ค้าขายตลาดนัดขายผลไม้หาบเร่แผงลอยเข็นลูกชิ้นขายไอติมนะครับขายลูกชิ้นทอดนะครับทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับขอแค่มีวิธีการยืนยันอาชีพนะครับวิธีการยืนยันรายได้ในการสมมุติเราขายลูกชิ้นเราก็ต้องมีรูปถ่ายนะครับว่าเป็นรถของเราขายลูกชิ้นหรือเป็นพ่วงข้างก็เป็นอาจจะชื่อมอไซค์เป็นชื่อเราอย่างเงี้ยไปขับขายหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับยืนยันอาชีพได้ผมจัดโปรให้เลยฟรีดาวน์อย่างนี้เลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเรื่องติดแบ็คลิสต์เดี๋ยวผมบอกก่อนแล้วกันนะติดแบ็คลิสต์ซื้อได้นะพี่แต่ว่าเดี๋ยวผมบอกก่อนว่ามีติดแบบไหนถ้าติดแบ็คลิสต์แล้วจ่ายเคลียร์ไปแล้วนะครับอันนี้ซื้อได้ 100% นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจัดการได้เลยนะครับก็เหมือนคนไม่มีประวัติเลยเพราะเราจ่ายปิดไปแล้วแต่ถ้าติดแบบของเก่ายังค้างเขาอยู่ยังไม่จ่ายนะผมต้องบอกอย่างนี้ถ้าเป็นธนาคารที่อยู่ภายใต้แบงก์ชาตินะครับพวกธนาชาติเกียรตินาคินกรุงศรีกรุงไทยอะไรที่อยู่ภายใต้การควบคุมของแบงก์ชาติเนี่ย เขาจะไม่ให้อนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ที่ยังไม่จ่ายหนี้เก่านะครับอันนี้อนุมัติไม่ได้แต่ถ้าเป็นพวก leasing นะครับพวก leasing อาจจะอะไรก็แล้วแต่ที่ลงท้ายด้วย leasing นะครับ ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อนะครับไทยเครดิตนะครับซิตี้ leasing นะครับอะไรที่ลงท้าย leasing เนี่ยพวกนี้จัดได้แต่ยอดจัดในการอนุมัติสินเชื่ออาจจะได้น้อยกว่าธนาคารหน่อยนะครับสมมุติรถขายอยู่ 300,000 อาจจะอนุมัติสินเชื่ออยู่ประมาณสัก 200,000 ต้นๆ 250,000 นะครับเต็มที่
Okay.
พอมันก็เลยทำให้ลูกค้าต้องมีดาวนะครับถ้าลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าติดเรื่องอะไรแบบไหนยอดติดเท่าไหร่ติดมานานหรือยังนะครับเดี๋ยวผมให้ทีมเซลล์ฝ่ายขายคอยทักเข้ามาในข้อความนะ ยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้เงินออกรถ0 บาทนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจนรายได้2 เท่าของค่างวดทุกอาชีพสามารถออกได้หมดเลย การที่เขาจะปล่อยกู้ลูกค้าบางรายเยอะลูกค้าบางรายน้อยหรือว่าไม่ปล่อยสินเชื่อให้ลูกค้าบางรายเลยเขาก็วิเคราะห์จากอาชีพรายได้ความเสี่ยงเป็นหลักนะครับผมจะอธิบายง่ายๆแล้วกันธนาคารเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะแบ่งเกรดลูกค้าอยู่ประมาณ5เกรดแล้วกันนะครับเกรดแรกก็คือเกรด A เกรด A เกรด B เกรด C และเกรด D และเกรด E แล้วกันนะครับประมาณ5เกรดนะเกรด A เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่แบบว่ารายได้สูงอาชีพมั่นคงเครดิตทางการเงินดีๆนะครับกลุ่มนี้ธนาคารเขาอยากปล่อยกู้เยอะๆอยู่แล้วเพราะเขาปล่อยกู้เขารู้สึกว่า เขา ไม่เป็นหนี้เสียแน่นอนนะครับเพราะว่าปล่อยกู้ไปปุ๊บเดี๋ยวคนนี้ไม่ปล่อยเครดิตเขาเสียหรอกเราอาจจะยื่นกู้ไป 500,000 อาจจะอนุมัติมา 600,000 เลยก็ได้กลุ่มเกรด B ก็อาจจะเป็นกลุ่มลูกค้ารายได้ปานกลางและเครดิตดีกลุ่มนี้ธนาคารเขาก็คิดว่าความเสี่ยงต่ำปล่อยอนุมัติสินเชื่อไปแล้วก็คงจะไม่เป็นหนี้เสียเขาก็อาจจะปล่อยอนุมัติสินเชื่อที่ง่ายนะครับก็กลุ่มเกรด B อาจจะสมมุติเรายื่นกู้ 500,000 อาจจะอนุมัติมาให้ 500,000 เลยนะครับภายในไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงนะครับกลุ่มนี้กลุ่มเกรด B ก็ไม่เสี่ยงนะครับก็อาจจะเป็นอาชีพทำงานประจำนะครับแต่รายได้ไม่สูงมาก กลุ่มเกรด C เนี่ยรายได้ปานกลางไม่เคยมีเครดิตกลุ่มนี้เขาอาจจะมองว่า เขายังมองไม่เห็นประวัติวินัยทางการเงินว่าเราเคยมีวินัยทางการเงินแบบไหนแล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่านิสัยการเงินเราเป็นยังไงเพราะเขาดูในบูโรไม่ได้กลุ่มเกรด C เนี่ยอาจจะยื่นกู้ 500,000 อาจจะอนุมัติให้อยู่ประมาณสัก 450,000 470,000 480,000 เงี้ยหรืออาจจะอนุมัติให้ 500,000 เลยก็ได้หรือ 501,000 502,000 ก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีเขาไม่เคยมีประวัติแต่ว่าอาชีพเขาดูมั่นคงรายได้เขาดูมั่นคงแต่ว่าอาจจะต้องวิเคราะห์ลงมาลึกหน่อยอันนี้คือกลุ่มเกรด C นะส่วนกลุ่มเกรด D เนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ เครดิตไม่ค่อยดีนะครับเครดิตไม่ค่อยดีมีล่าช้าบ้างนะครับอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆอะไรเงี้ยอันนี้คือกลุ่มเกรด D นะครับแล้วก็รายได้ก็อยู่ปานกลางนะครับแล้วก็เครดิตไม่ค่อยดีด้วยกลุ่มนี้เขาก็ต้องวิเคราะห์ลึกๆหน่อยนะครับกลุ่มนี้ต้องวิเคราะห์ลึกๆหน่อยแต่ว่าก็อาจจะอนุมัติสินเชื่อให้นะครับอนุมัติสินเชื่อให้แต่เขาจะมองว่าความเสี่ยงสูงนะครับอาจจะสมมติยื่นกู้ไป 500,000 อาจจะอนุมัติให้ 400,000 เพราะเครดิตเก่าก็อาจจะผ่อนไม่ค่อยดีกลัวว่าเดี๋ยวกู้ไปใหม่ก็อาจจะผ่อนไม่ตรงอันนี้กลุ่มเกรด D ส่วนกลุ่มเกรด E เนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่เคยติดแบ็คลิสต์บูโรเลยไม่ใช่แค่ล่าช้านะเคยกู้มาแล้วอาจจะไม่จ่ายเลยชักดาบเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นกลุ่มเกรด E กลุ่มนี้ ธนาคารจะไม่ค่อยอยากอนุมัติสินเชื่อให้เนี่ยกลุ่มนี้เกรดนี้ธนาคารที่อยู่ในภายใต้แบงก์ชาติเนี่ยเขาอาจจะไม่อนุมัติสินเชื่อให้แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกต่อว่ามันอาจจะมี Finance Leasing อะไรเงี้ยอาจจะอนุมัติได้นะครับกลุ่มเกรด
Okay.
E เนี่ยธนาคารไม่กล้าอนุมัติสินเชื่อให้นะครับก็ เหมือนกับว่าเราเคยกู้ไปแล้วหนี้เก่าก็ยังไม่จ่ายเลยแล้วก็ติดแบ็คลิสต์บูโรนะครับอาชีพก็อาจจะดูไม่มั่นคงด้วยนะครับธุรกิจอาจจะตรวจสอบยากนะครับรายได้อาจจะไม่แน่นอนกลุ่มนี้ธนาคารไม่อนุมัติสินเชื่อให้เลยก็เป็น A B C D E นะครับก็5เกรดนะครับ ทุกจังหวัดสามารถออกได้นะครับจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตแม่ฮ่องสอนพังงานะครับอยู่ จังหวัดไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวมีเจ้าที่วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับช่วงนี้จัดโปรโมชั่นยื่นเอกสารผ่านรับรถได้เลยใช้กันออกรถ0 บาทนะครับขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรยืนยันอาชีพชัดเจนรายได้2เท่าของค่างวดทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ
Okay.
ตอกย้ำความมั่นใจรับประกันเครื่องเกียร์กล่องซีล1ปี 10,000 โลรถเสียคือซ่อมฟรีเลยนะครับรถเสียสตาร์ทไม่ติดเรามีบริการพ่วงแบตฟรีรถน้ำมันหมดวิ่งเติมน้ำมันฟรีรถเสียตอนคืนเรามีที่พักให้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีรถสไลด์ให้ฟรี100 กิโลเมตรทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกอาชีพสามารถซื้อได้หมดเลยนะครับ จะทำงานโรงงานทำงานประจำทำงานราชการ ค้าขายออนไลน์ ค้าขายตลาดนัดนะครับ รับเหมาก่อสร้างนะครับ หาบเร่แผงลอยนะครับ ขายลูกชิ้นขายผลไม้ ขอแค่ยืนยันอาชีพนะครับ ว่าได้รายได้จากทางไหนนะครับไม่ติดเครดิตบูโรทุกอาชีพสามารถซื้อได้เลยนะครับทักเข้ามาคอมเมนต์ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เรามีทีมฝ่ายขายคอยดูแลอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เราคัดสรรรถคุณภาพดีๆอย่างนี้ฮะจัดโปรโมชั่นดีๆแบบจริงใจให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยเราดูแลให้แบบเต็มที่อยู่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วถ้าเห็นโปรนี้นะครับอยากให้ผมล็อกโปรโมชั่นนี้ให้ก็จะมีขับฟรี 90 วัน ฟรีดาวน์ผ่อนจริงเท่าไหร่ช่วยผ่อนอีก 2,000 บาท 6 งวดนะครับทุกอาชีพสามารถซื้อได้ก็แคปหน้าจอทักเข้ามาในคอมเมนต์ข้อความได้เลยเดี๋ยวผมล็อกโปรนี้ให้นะครับเดี๋ยวให้ทีมฝ่ายขายคอยดูแลให้นะครับงั้นวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com